สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาแนวทางสองตัวบนสามหางสามตัวมาฝากเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อวานเอาชุดล่างให้เบิ่ง สีแดงๆ ในชุดล่างนะคะ อันนี้ชุดบน ได้มาสามตัวสามหาง 86 87 88 ค่ะพี่น้องค่ะ วิ่ง 8 เลขคำนวณสูตรนี้เข้ามาแล้วสี่งวดค่ะพี่น้องค่ะ สูตรใดบ่เข้าก็ยกเลิกไป เอาสูตรใหม่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คิดค้นกันใหม่ ทำกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 86 68 87 78 แล้วก็ 88 ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยทางบนนะคะ อันนี้เป็นสูตรล่างแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งยังบ่ได้จับคู่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาสองสูตรนี้มาฝากก่อนค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่มีผู้โชคดีผู้ที่เห็นคลิปก็ขอแสดงความยินดีด้วย ผู้ไม่เห็นก็เสียใจด้วยค่ะ บางสูตรก็บ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรที่ย้ำให้ ลงให้สองคลิปนะก็คือบ่เข้าได้หลุดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ คือสูตรมันบ่เข้าก็บอกว่าบ่เข้า สูตรมันเข้าก็บอกว่ามันเข้าค่ะพี่น้องค่ะ บ่โกหกกัน บ่แก้ไขหลังหวยออกค่ะพี่น้องค่ะ บางคนเขาก็อยากได้ยอดวิวยอดซับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หวยออกแล้วก็มาแก้ตัวเลข เฮาบ่เฮ็ดจั่งซั้นค่ะพี่น้องค่ะ เฮาซื่อสัตย์สุจริตกับตัวเอง ถึงสิบ่มีผู้เบิ่งก็ซ่าง แต่เฮาก็ซื่อสัตย์กับเฮาว่าเข้าก็เข้า บ่เข้าก็บ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ใครบ่ฮักบ่ชอบเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ด้วยค่ะ มื้อนี้มาย้ายกระถางใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เอามะเขือเทศไปไว้ฝั่งนู้น เอาไว้กับบักพริกกับบักนาว ต้นหอมก็เอามาไว้ฝั่งนี้ มะเขือพุ่มนี้มันก็อยากเห็นแดดเห็นอันนี้ก็เลยเอาให้มันโป่งๆ เพื่อมันสิงามๆ ขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใบกระเพรา ต้นหอม โหระพา มะละกอ ถั่วก็กำลังออกดอกเยอะแยะ นี่ค่ะ เหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเปราะต้นนี้ก็กำลังแตก อันนั้นบ่ยอมแตก มันอยู่ในหลืบ บ่ยอมแตกนำหมู่ บักหุ่งก็กำลังออกหน่วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หน่วยร่วงก็ร่วงไป หน่วยออกก็ออกไป ฝากไว้อีกค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ